ดาวการเงินกำลังจะย้ายมากลุ่มลัคนาราศีชาวกรกฎหลัง สิบเจ็ด กรกฎาคมค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทำไปเรื่อยนะคะ บายเนเน่พยากรณ์ค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ ในด้านของการเงินนะคะ ดาวการเงินของท่านนะคะ โคจรอยู่ในเรือนวินาศในช่วงของครึ่งเดือนแรกค่ะ แต่ว่าพอหลังจากวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ ดาวการเงินจะย้ายมากลุ่มลัคนาราศีของชาวกรกฎค่ะ หมายถึงว่าในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะคะอ่าท่านมีเกณฑ์ของการเสียเงินแบบปุบปับฉับพลัน ในพวกค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาล หรือว่าเกณฑ์ของการซ่อมรถซ่อมบ้านต่างๆนะคะ แต่ว่าพอหลังจากวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไปค่ะ ดาวการเงินมากุมลัคนาราศีแล้วนะคะ ได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาจักรค่ะ ซึ่งเป็นเกณฑ์ที่ดีค่ะ มีเกณฑ์ของการได้เงินมาค่ะอ่าซึ่งมีเกณฑ์หรือว่ามีโอกาสของการได้เงินก้อน ซึ่งอ่าก้อนใหญ่พอสมควรนะคะ แต่ว่ากว่าที่จะได้มาก็คือเหนื่อยแทบรากเลือดค่ะ แต่ว่าเงินที่ได้มานั้นจะคุ้มกับค่าเหนื่อยค่ะ ประกอบกับว่าหลังจากวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมไปแล้วนะคะ ดาวพุธและดาวเกตค่ะ จะโคจรเข้าสู่เรือนการเงินของท่านนะคะ ดาวพุธและดาวเกตดวงนี้นะคะ ดาวพุธมาจากเรือนวินาศค่ะ และมาจากเรือนสหัชชะ ส่งผลให้ท่านมีเกณฑ์ในการของการได้เงินมาแบบลับๆนะคะอ่าเช่นยกตัวอย่างเงินแบบอ่าให้เห็นภาพง่ายๆเนาะ เงินแบบที่มีคนหยิบยื่นให้จากการเสน่หา หรือการได้เงินจากคู่ได้เงินจากกิ๊ก รวมทั้งพวกประมาณเหมือนเงินใต้โต๊ะ หรือว่าเงินที่ได้มาในลักษณะที่แบบปุบปับฉับพลัน เช่นถูกหวย จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ ต่อมาดาวพุธดวงนี้นะคะ ยังเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องเพื่อนฝูงหรือ connection ด้วย เพราะฉะนั้นท่านมีเกณฑ์ของการที่ได้เงินมาจากเพื่อน หรือว่าได้เงินมาจากการเดินทางรวมทั้ง connection ต่างๆที่ท่านมีการดีลไว้นั่นเองค่ะ ต่อมาในด้านของการงานนะคะ ดาวการงานโคจร เข้าสู่เรือนการเงินค่ะอ่าส่งผลให้นะคะ ท่านใดที่มีเกณฑ์ในการของการตกลงเจรจาอะไรต่างๆ โดยเฉพาะการต่อรองในด้านของการเงินค่ะ มีโอกาสของการประสบความสำเร็จนะคะ ท่านใดที่หางานอยู่มีเกณฑ์ของการได้งานค่ะ รวมทั้งโปรเจกต์งานเสริมต่างๆนะคะ จะนำมาซึ่งรายได้ที่ดีค่ะอ่าและท่านมีเกณฑ์ของการได้เงินจากการเจรจาต่อรองต่างๆทางการเงินนะคะ หลังจากวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมเป็นต้นไปค่ะ ต่อมาในด้านของความรักนะคะ ดาวคู่ครองคนรักโคจรเข้าสู่เรือน ศุภะนะคะ ในขณะที่ดาวศุภะโคจรเข้าสู่เรือนวินาศค่ะสำหรับท่านที่มีคู่นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่คู่ครองคอยให้การสนับสนุนช่วยเหลืออยู่เบื้องหลัง คอยอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆค่ะสำหรับท่านที่โสดนะคะ ท่านมีเกณฑ์ของการเจอคนไกลมาหว่านเสน่ห์ค่ะ หรือว่าเกณฑ์ของการพบรักทางไกลนั่นเองค่ะ ส่วนในด้านสุขภาพนะคะ ให้ท่านระมัดระวังอาการปวดหัวไมเกรนอันเนื่องมาจากความเครียดหรือความคิดมากของท่านนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นควรหาเวลาผ่อนคลายจิตใจหรือว่าพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เพื่อเป็นการคลายความเครียดหรือความวิตกกังวลนะคะ